สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านไปครับ เอฟ ซี ทีนี้ก็ บ่ายสามเกือบจะสี่โมงนะครับ เอฟ ซี ก็เดินทางกลับเนาะ ขึ้นไป ก็ตะกี้นี้ก็ ทานข้าวเสร็จ ก็ ทางทำที่พัก นะครับ เอฟ ซี หรือว่าที่หลบฝนเนาะ เผื่อขึ้นมาวันหน้านะครับ เอฟ ซี ถ้าฝนตกก็ได้ที่ นั่ง นอนสบายนะครับ เอฟ ซี ตรงนั้นน่ะไม่กลัวฝน เพราะมันไม่เปียกนะครับ เอฟ ซี ฝนไม่เข้าถึง ก็พวกเราก็สร้างที่พักไว้นะครับ เอฟ ซี ไว้เผื่อวันหน้าเนาะ ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี อีกวันสองวันค่อยขึ้น อาจจะขึ้นมา หา อยู่หากินเนาะ มาครับนี่เดินทางโอ้ ช่างพงเดินเร็วจริงๆนะครับ เอฟ ซี ผมทำไมเดินช้าจัง โอ้ช่างพงไปถึงโน่นแล้วนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ ขึ้นมาก็โอ้ ได้หลบฝนนะครับ เอฟ ซี ขึ้นมาอีกทางนึง ไม่ได้ขึ้นมาทางนี้นะครับตอนลง ตอนกลับนี่ลงทางนี้ วันหน้าก็จะขึ้นทางนี้ลงทางใหม่นะครับ เอฟ ซี ลงทางนั่น นู้นเนาะทางขึ้นเนาะ โอ้ยฝนจะตกอีกแล้วนี่ครับ เอฟ ซี นะครับ นู่นช่างพงก็อยู่โน่น ถึงน้ำตกแล้ว นี่ครับ โอ้นี่ น้ำเยอะเหมือนเดิมแล้วครับ เอฟ ซี ผมก็ มาวันนั้นนะครับแห้งแล้วแถวนี้
นี่เราอาบน้ำไหม
ไม่ลง
ฮะ
กลัวหนาว
หนาวบ่
กลัวหนาว พระเจ้าลง พระเจ้าลง
ฮะก็จะอาบน้ำ
เอาไปไปไป
ฮะ
ไปเลย
ไปเลยบ่
ลงอาบเลย นี่ครับน้ำเนาะ โอ้ใสนะครับ เอฟ ซี น่าอาบจริงๆนะครับตรงนี้
ฮะ
น่าอาบ
น่าอาบน่าอาบมากตรงนี้น้อง
โอ้ น้ำเปลี่ยนทิศทางลงตรงนั้นแล้วครับ เอฟ ซี
เราไปดูด้านล่างกัน
แล้วเจ้าทำไมไม่เดินลงตรงนู้นล่ะ
ไป ฮะ
เดินลงทาง
ตรงนู้นบอก
ใช่ อันนี้ไม่ลงไปด้วยนะ
โอ้
เอาครับช่างพงลงไปแล้วนะครับพี่ซี ลงไปอาบน้ำตก หรือว่าลงไปถ่ายน้ำตกนะครับพี่ซีเนาะ อืม เห็นไหมครับน้ำมันจะไม่ลงตรงนี้แล้วนะครับพี่ซีมันเปลี่ยน เพราะว่า แต่ก่อนมันจะลง นะครับพี่ซี โอ้ช่างพงก็เดินลงไปแล้วโอ้ยน้องหมาลงไปด้วย น้ำตกคำบากนะครับพี่ซีนี่ เรียกว่าน้ำตกคำบากนะครับพี่ซี โอ้น้องหมาผมก็เดินไปเดินมานะครับ นู่นช่างพง จะเข้าอาบหรือไม่อาบเนาะ ไม่อาบเนาะ สงสัยไม่อาบนะครับพี่ซี เข้าไปอะไรอีกแล้ว โอ้ยจะเข้าไปถ่ายอีก ไม่เห็นแล้วครับพี่ซี นี่เสียงร้องดังมาก ไปครับเดินลงไปรอ เดินไปรออยู่ด้านล่างเนาะ ขึ้นมาครั้งหน้าก็จะตัดเอาไม้ไผ่ตรงนี้ครับขึ้นไป เสริมใส่ ตรงที่ท่าทำเนาะ มันจะ ไม้ไผ่ตรงนี้มันจะใหญ่กว่าอยู่ด้านบนเนาะ นี่ครับเอาตรงนี้เนี่ยโอ้ลำ สองลำก็พอแล้วนะครับพี่ซี ตัดเสร็จก็ ใช้มีดเนาะ สับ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 ให้มัน ออกแล้วก็ตัดลงเป็นแผ่นนะครับพี่ซีไม้ไผ่ ใช้ประโยชน์ได้เยอะ นี่เอามาข้างหน้าเราตัดเอาไม้ไผ่ตรงนี้
เหรอ
มันจะได้ใหญ่ พอเร็ว มาครับ โอ้น้องหมาวิ่งเร็วจริงๆไม่กลัวด้วย นี่ไต่ไม้ไผ่ลงนะครับพี่ซี สะพานลิง <laughs> ขัวไม้ไผ่นะครับไต่ขึ้นไต่ลง ถ้าทำบันไดก็ทำไม่ได้นะครับพี่ซี ไม่ได้ถืออุปกรณ์ขึ้นมาด้วยเนาะ อู้ ใครฆ่างูไว้ ใครทำร้ายมัน โอ้สงสัยน้องหมากัดเนาะสนิกเขียว ไปครับนี่เดินลงมาใกล้จะ ตรงถึงที่ราบแล้วก็เดินง่ายนะครับพี่ซีตรงนี้ ช่างพงก็เดินนะครับพี่ซี เดินไม่ดูทางเลยเนาะ ไม่รู้กิ่งไม้จะตำ หัวหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ มัวแต่ก้มดูกล้อง ดูโทรศัพท์ โอ้ย ครั้งหน้าเนาะเราต้อง ได้หนูเราต้องไปย่างกินเนาะ ท้องฟ้าก็ สว่างแจ้งแล้วนะครับพี่ซีไม่มืดฝนแล้ว ไม่แน่ตอนกลางคืนเนาะ
เดี๋ยวเราลงไปแล้วอาบน้ำขึ้นมาอีกเนาะ
ใช่
มานอน
มานอนเฉยๆ
ใช่
โอ้ ขึ้นมานอนด้วยขึ้นมานอนเนี่ยไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาว ขึ้นมา ร้อนแล้วก็อาบน้ำตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นไปนอน
วันพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินกลับ
ใช่มึงเช้าก็กลับ
โอ้ ให้ช่างพงขึ้นมาคนเดียวดีกว่าผมไม่ขึ้นมาด้วยนะครับพี่ ขึ้นมานอนตรงนี้ กลัวหนาวเนาะ เพราะว่า โอ้หน่อไม้ หน่อสวยจังเลย บ่เอาบ่
ไม่เอา
โอ้ ช่างพงไม่กินหน่อไม้แล้วครับวันนี้
เฮ้ยไม้ ยืนไม่อยาก
ช่างพงว่ากินหน่อไม้เยอะหน้าแหลมนะครับ
ไม่น่าแล้วไม่น่าแล้ว
โอ้ย เอานะเอามือต้มไว้ กินกับตำมะละกอ เห็ดปวกก็ไม่ออกนะครับพี่ซี แต่ก่อนนะมันจะออกตรงนี้นะ แถวนี้ แต่ปีนี้ไม่ออก ทำไมเขาได้เราไม่ได้เนาะ มันน้ำมันน้ำเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสงสัยเชื้อมันจะหมดเนาะ เชื้อเห็ดปวก โอ้ ช่างพงไม่กลัวลื่นเนาะแต่ผมกลัวลื่นนะครับพี่ซี เดินเร็วไม่ได้ อ่ะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ